สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่จะชวนเพื่อนๆมาทำ ข้าวผัดกุนเชียงนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ข้าวสวย แช่ตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ ไข่ไก่ หอมใหญ่ แครอท กระเทียม กุนเชียง น้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาล เกลือ ผงปรุงรส ต้นหอม แล้วก็น้ำมัน มาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือด แล้วค่อยใส่กุนเชียงลงไปนะคะเพื่อนๆ พอน้ำเดือดแบบนี้เราก็ใส่กุนเชียงลงไปได้เลยค่ะ เราจะคั่วกุนเชียงกับน้ำจนเขาแห้งแล้วก็กุนเชียงสุกนะคะ พอเราผัดกุนเชียงกับน้ำจนน้ำเขาแห้งแล้วกุนเชียงสุก เปลี่ยนสีเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ปิดไฟตักขึ้นพักไว้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำจะทำข้าวผัดจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ค่ะ ไข่ไก่นะจ๊ะ อย่าเพิ่งเขี่ยไข่นะคะเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งเนาะ พอไข่ขอบๆสุกแบบนี้ก็เขี่ยได้เลยค่ะ แล้วก็เขี่ยไข่ไว้ข้างๆค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมจ้า ผัดกระเทียมเลยให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่จ้า พอหอมใหญ่ส่งกลิ่นหอม ใส่แครอทจ้า ใส่แครอทเสร็จ เราก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พยายามบี้ข้าวให้แตกออกจากกันนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ใช้วิธีการสับนะคะ เพราะเดี๋ยวข้าวเขาจะเละค่ะ พอข้าวแยกออกจากกันแบบนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆสามารถชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ ว่าใครชอบรสไหนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเจนนี่จะลงสูตรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันแบบนี้ เราก็จะใส่กุนเชียงที่เราทำการ ทอดไว้เลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะจ๊ะ ผัดให้เข้ากันเลย พอผัดทุกอย่างเข้ากัน เราก็จะใส่ต้นหอมจ้า ต้นหอมที่เราซอยไว้นะคะ ก่อนที่เราจะปิดไฟเราจะใส่พริกไทยจ้า โรยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ คลุกเข้ากันอีกทีแล้วก็ปิดไฟจ้ะ ปิดไฟ เป็นอันเสร็จจ้า เดี๋ยวเจนนี่จะตักใส่จานเสิร์ฟให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หน้าตาของข้าวผัดกุนเชียงของเรานะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ น่าทานไหมเอ่ย เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เจนนี่ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่นะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะ เจนนี่ขอตัวไปทาน ข้าวผัดกุนเชียงก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย